บริษัท Aesthetic by Ampac ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านความงามทางการแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย เผยว่า นูเวีย SkinDeluxe โปรแกรม คือนวัตกรรมความงามที่ล้ำสมัยและปลอดภัย เพื่อการดูแลใบหน้าและผิวพรรณในทุกมิติ โดยผลิตภัณฑ์ Stimulate ของ นูเวีย ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ Best Injectable Dermal Filler ในงาน เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี twenty twenty-four Awards และล่าสุด นูเวียยังได้รับรางวัล Neuvia เอ แพค Stellar Country twenty twenty-four ในงาน Neuvia เอ แพค Award twenty twenty-four นอกจากนี้บริษัทยังได้นักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเจษ เจษพิพัฒน์ มาร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทย ในงาน Exclusive NeauviaExclusiveSymposium Hybrid Filler for SkinQuality Improvement อีกด้วย
ออกที่มาความสำคัญของวันนี้นะครับก็ปีนี้เนื่องจากว่าเทรนด์การดูแลผิวนะครับเป็นเรื่องของ SkinQuality คือการดูแลผิวให้ดูมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอ product ของ นูเวีย ที่ชื่อว่า HydroDeluxe นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่สารเติมเต็มหรือว่าปรับแต่งรูปหน้านะครับเป็นที่เขาเรียกว่าเป็น Skin Booster แล้วก็ Bio Stimulator คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการกระตุ้นเสริมสร้างความแข็งแรง แล้วก็ให้ผิวมีสุขภาพที่ดีนะนี่คือคอนเซ็ปต์ของงานในวันนี้เลยนะฮะอีกทั้งเนี่ยมีการร่วมกันใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ของนูเวียอย่างเช่นคลื่นคลื่นความถี่วิทยุนะฮะแล้วก็ไดโอดเลเซอร์เนี่ยใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อในการที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวครับ เราเป็นบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์มาเกือบ ยี่สิบ ปีในเมืองไทยนะครับ อันดับแรกสุดเราจะดูเรื่องของ safety คือความปลอดภัย สินค้าเนี่ยต้องมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคสูงที่สุดเลยนะฮะผลิตภัณฑ์ของนูเวียเป็นเอาเป็นผลิตภัณฑ์มี สอง กลุ่ม สาม กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการสารเติมเต็มหรือปรับแต่งรูปหน้านะฮะตัวนี้เป็นตัวเดียวในโลกนะครับที่ใช้เขาเรียกว่า ตัว พี อี จี นะฮะไม่ใช่เป็นสาร บี ดี ดี อี เหมือนฟิลเลอร์ทั่วไปนะในส่วนของสารปรับแต่งรูปหน้านะฮะตัวนี้เนี่ยข้อดีคือไม่เกิดการบวมนะฮะไม่เกิดการ delay swelling คืออยู่เวลาเราไม่สบายขึ้นมาเนี่ยมันเกิดการภูมิ drop ขึ้นมาและมีการกระตุ้นสารบางอย่างเกิดการหน้าบวมมานูเวียนะฮะมีจำหน่ายมา แปดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกในเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีลูกค้าที่เกิดเขาเรียกว่า delay swelling หรือการบวมขึ้นมาเกิดจากการหรือเกิดการฉีดฟิลเลอร์แม้แต่เคสเดียวในโลกนี้เลยนะฮะค่อนข้างจะปลอดภัยสูงมากความแตกต่างคือความปลอดภัยนะมี บริษัททางการแพทย์เนี่ยในงานวิจัยรับรอง ในเรื่องของความปลอดภัยสูงมาก แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะที่ค่อนข้างจะน่าพอใจกับตัวของคนไข้นะฮะเราจึงเลือกในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สนับสนุนอยู่ งานประชุมเมื่อที่ประเทศโมนาโกเนี่ยเมื่อปีที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาหรือเรียกว่า เอ็ม ดับเบิลยู ซี นะฮะเป็นการงานประชุมระดับโลกของเชิงทางการแพทย์ทั้งแพทย์ผิวหนังและแพทย์ในเรื่องของ anti aging หรือต่อต้านความชรานะครับนูเวียเนี่ยฮะโดยเฉพาะตัว Stimulate ฮะได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นสารเติมเต็มอันดับหนึ่งนะฮะของปีนี้นะโดยการโหวตจากแพทย์นะฮะแล้วก็ผู้ที่อยู่ในวงการของด้านของผิวหนังเนี่ย สองหมื่นกว่าท่านทั่วโลกผลตอบรับค่อนข้างจะดีมากนะฮะมีคลินิกชั้นนำและคุณหมอผิวหนังหลายท่านเอาไปใช้นะครับแล้วก็คนไข้ค่อนข้างจะมีคือตอบสนองกับคนไข้ผลลัพธ์ค่อนข้างจะดีมากนะฮะตลาดค่อนข้างโตค่อนข้างจะดีมากครับที่ทางนี้นูเวียก็ยังเป็นจะเป็นอ่าเป็นผู้นำนะฮะในเรื่องของผลิตภัณฑ์สารเติมเต็มและก็สารที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผิวนะอันดับต้นๆหรือระดับพรีเมียมของประเทศไทยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะมีการสนับสนุนแพทย์ของไทยเนี่ยฮะในการที่มีการเข้าอบรมนะฮะเรียนรู้แล้วก็อบรมจากต่างประเทศจากอาจารย์คุณหมอระดับจากต่างประเทศนะแล้วก็มีการให้ความรู้กับอย่างเช่นงานวันนี้เชิญจากต่างประเทศหรือว่าคุณหมอที่ ได้ทำงานวิจัยของนูเวียนะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ ของนูเวียให้กับแพทย์ให้รับทราบแล้วก็มีการจัดเวิร์กช็อป hands-on train แพทย์ให้เข้าใจผลิตภัณฑ์นูเวียเพื่อใช้คนไข้ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากนี้ก็ลองดูนะฮะเราก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของช่วยเรื่องของ ความสวยความงามนะเหมือนกันเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ยลดการเกิดฝ้าหรือ เม็ดสีผิวกับฝ้าน้อยลงนะครับ อันนี้คงเห็นในเราเปิดตัวคงเพียงเรามีการเปิดตัวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะอีกอีกอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็อาจจะลองติดตามดูนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่มีการวิจัยรับรองมีความปลอดภัยสูงครับก็ผลิตภัณฑ์นูเวียผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยมีข้อมูลทางงานวิจัยรับรองและมีแพทย์ผิวหนังทั่วโลก ยอมรับกันนะครับในประเทศไทยมีการใช้ในหลายๆคลินิกนะทั่วประเทศไทยนะครับก็อยากฝากบอกถึงผู้บริโภคว่าในการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยอันแรกนะฮะก็ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานของอย.ไทยนะครับแล้วก็จากแพทย์ที่ชำนาญการแพทย์ที่มีความผู้เชี่ยวชาญแพทย์ที่ได้รับการอบรมในการใช้ตัวผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผู้บริโภคสามารถ เสาะหาข้อมูลใน Google หรือเว็บไซต์ต่างๆเช็คผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะว่าในต่างประเทศเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความปลอดภัยในการใช้งานสูงไหมมีผลข้างเคียงที่จะเกิดกับ ผู้บริโภคไหมศึกษาผลิตภัณฑ์นั้นด้วยตัวเองอีกส่วนหนึ่งนะก็จะมีความปลอดภัยทั้ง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 สองทั้งสองส่วนคือปรึกษาแพทย์ที่ชำนาญการนะผลิตภัณฑ์มีการผ่านการรับรองจากอย.นะฮะศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ว่าผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยและปราศจากผลข้างเคียงครับประมาณนี้อ๋อครับก็ บุคลิกของน้องเจษนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์เขาที่เป็นคนที่ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ตัวของ product ของที่น้องเจษเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราคือ NeauviaHydroDeluxe นะครับซึ่งเป็นงานคุณภาพผิวนะครับหรือ SkinQuality นะน้องเจษก็มีบุคลิก character ที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเพราะว่า คือน้องคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นคนที่ผิวพรรณที่ค่อนข้างจะดูดีดูดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะ product เราเนี่ยที่ช่วยในการที่บำรุงผิวนะแล้วก็กระตุ้นสร้างคอลลาเจนเนี่ยจึงเหมาะกับน้องเจษมากเราก็เลยเลือกน้องเจษนะฮะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรา
ครับ
เอาความสำคัญในงานนี้ฮะเราก็เน้นผลิตภัณฑ์ตัว NeauviaHydroDeluxe นะครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เน้นกับการดูแลบำรุงผิวนะเนื่องจากว่าปีนี้เทรนด์ของของผิวในปีนี้คือแทนที่เราจะมา ดูแลแก้ไขปัญหาผิวที่เกิดขึ้นเรามาดูปัญหาผิวที่คนที่มีการปรับปรุงแก้ไขตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ HydroDeluxe ก็ตอบโจทย์นี้นะฮะตอบโจทย์นี้
โอ้ดีใจมากครับ แล้วก็เอ่อพอได้มาลองใช้ NeauviaHydroDeluxe จริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆครับพี่ มันดีขึ้นแบบ ทันตาเห็นนะครับ แล้วก็เอ่อนอกจากนั้นมันที่ที่ดีกว่านั้นคือ เรารู้สึกว่า ฟิลเลอร์อ่ะจะมีจะมีฟิลเลอร์ที่ดีแล้วก็ฟิลเลอร์ที่ไม่ดีอยู่แล้วในในท้องตลาดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อฟิลเลอร์ที่ดีแล้วก็มั่นใจได้ขนาดนี้คือผมมั่นใจมากว่า HydroDeluxe อะดีกับร่างกายเรา แล้วก็ไม่เป็นผลร้ายกับร่างกายเราแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ ก็มีอีกหนึ่งฟิลเลอร์ product ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเราสามารถใช้สิ่งนี้ได้ไปตลอดเวลาที่เราอยากจะแบบทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะ
ครับคุณคุณเจตเดี๋ยวเชิญคุณเจ